กรมการพัฒนาชุมชนได้เฟ้นหาผู้ผลิตผ้าและเครื่องแต่งกาย ปรับตัวสู่การพัฒนาเข้าสู่การทดสอบตลาดทั้งออฟไลน์และออนไลน์ เพื่อสนับสนุนนโยบายของรัฐบาลในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานรากให้เข้มแข็ง ด้วยการพัฒนาคุณภาพผลิตภัณฑ์ โอท็อป ให้มีความสามารถในการแข่งขันทางการตลาดที่จะเกิดขึ้นในอนาคต
ผู้บริโภคเนี่ยก็ต้องการของที่มีคุณภาพมากๆยิ่งขึ้นไป เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่พัฒนา มันก็จะทำให้เราเราขายสินค้าไม่ได้ เพราะว่าความต้องการของลูกค้ามันมันนำมาซึ่งการผลิตนะครับ หมายความว่าถ้าเราจะผลิตแล้วก็ตามเนี่ยเราเราก็ต้องคิดถึงลูกค้าเป็นหลัก โดยสิ่งที่เรามอบไปกับสินค้าและบริการนั้นคือ ความจริงใจของเรา ซึ่งตลาดยุคใหม่ก็ก็คงต้องเป็นทำนองนี้ หมายความว่าต้องต้อง win-win ทุกฝ่ายทั้งฝ่ายฝ่ายลูกค้าและผู้ผลิต สิ่งสิ่งที่เรามีข้อมูลพื้นฐานประกอบกับเราเป็นเราอยู่กับพี่น้องประชาชนเนี่ยแบบซึ่งเป็นผู้ผลิตสินค้าซึ่งอยู่ตามตำบลหมู่บ้านเนี่ยนะครับ เราเราจะมีความเข้าใจ และความรู้เกี่ยวกับเขานะครับ เราก็จะเป็นเป็นพี่เลี้ยงหรือว่าเป็นโซ่กลางในการประสานให้หน่วยพัฒนาอื่น เข้ามาพัฒนาพี่น้องหน่วยอื่นที่เขามีเชี่ยวชาญเฉพาะด้านก็ ก็ก็จะเข้ามาพัฒนาเป็นเรื่องเป็นเรื่องไป
การพัฒนาทักษะผู้ผลิตและผู้ประกอบการ โอท็อป กลุ่มปรับตัวสู่การพัฒนา Quadrant D เพื่อให้มีความรู้ความสามารถในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ ให้มีมูลค่าเพิ่มสูงขึ้น
กลุ่มปรับตัวสู่การพัฒนา Quadrant D เนี่ย โดยโดยเฉพาะกรมการพัฒนาชุมชนได้รับมอบหมายให้ให้พัฒนา เราก็จะมีทั้ง ในกลุ่มปรับตัวสู่การพัฒนาเนี่ยมันจะมีอยู่ห้าประเภทนะครับ ประเภท ได้แก่ประเภทอาหาร ประเภทเครื่องดื่ม ประเภทผ้าและเครื่องแต่งกาย ประเภทสมุนไพร ซึ่งทั้งทั้งทั้งห้าประเภทเนี่ยเราก็ต้องพัฒนาพัฒนาในเรื่องของการตลาด ตลาดก็คือออนไลน์ onsite ทำในเรื่องของตัวผลิตภัณฑ์เนี่ยให้มันตอบโจทย์กับตลาด โดยเอาตลาดเนี่ยเป็นเป้าในการพัฒนา พัฒนาเรื่องอะไรบ้าง เรื่อง packaging นะครับ ในเรื่องของ storytelling หรือเรื่องราว เพื่อให้เกิดความน่าสนใจ เดิมที่เราผ่านมาเราจะทำแบบลักษณะนี้ แต่สองปีที่ผ่านมา จัดไม่ได้เลยครับ จัดไม่ได้ ก็ต้องปรับตัวมาขายออนไลน์นะ การขายออนไลน์สินค้า โอท็อป อย่างที่ผมบอกมันยากนะ แต่เราก็ต้องปรับตัว เพราะฉะนั้นทำยังไงให้มันตอบโจทย์ให้ลูกค้าสามารถตัดสินใจได้ว่า ซื้อของออนไลน์แล้วเราได้กลุ่มที่คุณภาพมาตรฐาน ซึ่ง โอท็อป ก็เป็นสินค้าที่เรามีคุณภาพมาตรฐานในระดับหนึ่งเป็นที่ยอมรับทั่วไปอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าเราจะต้องมาทำยังไงให้เขารู้จักเพิ่มช่องทางในการจำหน่ายนะฮะ อันนี้ก็สิ่งที่กรมการพัฒนาชุมชนได้ดำเนินการภายใต้การอำนวยการของคณะกรรมการชุมชนแห่งชาตินะครับ